Neowiz นะครับ ค่าย Neowiz อ๋อ ทีมลาวแปด Studio นะครับ ลาวแปด Studio จาก Korea นะครับ จากเกาหลีใต้นะครับ ตัวภาพกราฟิกนะครับ ถ้าใครปรับตัว Quality นะครับ เน้นคุณภาพเนี่ย ตัว frame rate จะ drop ลงหน่อยนะครับ จะจะจะ drop ลงนะครับ ให้ถ้าอยากจะเอาแบบลื่นๆนะครับ แบบ หกสิบ เฟรมเนี่ย ให้เลือกเป็น performance นะครับ performance นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเลือกเป็นตัว performance ไว้นะครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆ motion blur brush เลือดนะครับ หรือว่าเป็นไกด์ต่างๆเนี่ย สามารถปิดเปิดได้นะครับ ค่ายสตูดิโอของเกาหลีใต้ค่ายนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะฉีกเลยนะครับ ฉีก ฉีกแบบไปเลยว่า การนำเสนอตัวเกม Lies of P ตัวนี้นะครับ ที่จะไม่ฉีกแบบใสๆ เหมือนกับตัวต้นฉบับ Pinocchio เลยนะครับ
Geppetto's puppet. We need your help.
อืม เกมนะครับ น่าจะอยู่ใน
There you are. I've been looking all over for you.
ขบวน ห้องโถงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คล้ายๆเป็นรถไฟหรือเปล่านะครับ โบกี้นะครับ โอเค frame rate ดูลื่นไหลนะครับ ดูลื่นไหล อ๋อ มาถึงก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะเลือกเล่นสไตล์รูปแบบการเล่นยังไงนะครับ อ่า ผมก็เอาแบบ balance แล้วกันนะครับ แบบ balance โอเคครับ อืม อ่า คล้ายๆเป็นเครื่องยนต์นะครับ แขนด้านซ้ายนะครับ แขนด้านซ้าย เหมือนกับเป็น humanoid ไหมอ่า มีตัวเนื้อหนังนะครับ ก็คือไม่ได้เป็นจักรกลทั้งหมดนะครับ อ่า คลาร์กนะครับ อยู่ใน อ่า สถานีรถไฟนะครับ โอเคโอ้ มาถึงก็โซโล่กันเลยนะเนี่ย โอ้โห ก็ถือว่าโอเคนะ เรื่องของการออกแบบท่วงท่านะครับ แล้วก็ธีมของตัวบรรยากาศก็ให้โทนแบบทะมึนทะมึนนะครับ ดูแบบหม่นๆ น่าค้นหาดี
Display of human endeavor on Earth. If Krat is your final destination, we wish you a safe and prosperous stay.
อืม มีอาวุธ อ๋อ มีไอเทมนะครับ อ่า โอเค ก็เป็นตามแบบฉบับนะครับ ของตัวเกมทั่วๆไปที่จะต้องมีไอเทมเพิ่มพลังชีวิตนะครับ อ่า เพิ่มพลังชีวิต heal นะครับ heal อือหือ โห อ๋อ การโจมตีนะครับ การโจมตีมีอยู่สอง โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห การโจมตีมีอยู่สองระดับนะครับ ที่ผมเห็นตอนนี้ มีโจมตีเบากับโจมตีหนักนะครับ อ่า มีโจมตีเบากับโจมตีหนักก็คือใช้ตัว อาร์ หนึ่ง โจมตีเบานะครับ จะได้เน้นในเรื่องของท่วงท่าความต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าโจมตีหนักเนี่ย อ่า จะอืดหน่อยนะครับ จะอืดเชื่องช้าหน่อย มีกันไหม โอเค มีกัน อ่า มีกัน โอ้ มีกันนี่เสียพลังนะครับเพื่อน อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้กันแบบบล็อกแบบ ไม่ ไม่เสียพลังชีวิต โอ้โห ถือว่าเริ่มต้นก็เริ่มหัวร้อนแล้วนะครับ <laughs> ผมเองเริ่ม เริ่มหัวร้อนนิดๆแล้ว อ่า แต่เมื่อกี้อ่ะ เพื่อนเห็น เพื่อนเพื่อนจะเห็นว่ามันมีการ loading ใช่ไหม ฉาก loading ในการเริ่มมาที่จุด checkpoint โอ้โห เริ่ม เริ่มใหม่เลยนะเนี่ย เริ่มใหม่เลย มีการเก็บเหมือนกับเก็บ point อะไรสักอย่างนะครับ คงจะเอาไว้ในการอัปเกรด skill หรือว่าอัปเกรดอาวุธใน ในเนื้อเรื่องช่วงหลังๆนะครับ แต่ตัวเกมนี้นะ เขาก็บอกว่ามันเป็นเกมแนวสไตล์ Souls นะ Souls-like นะครับ แนว แนวประมาณแบบความยากความอะไรเนี่ย เข้าขั้นแบบ อ่า เหมือน Dark Souls เลยนะนะ เห็น เห็นเขาบอก เห็นเขาบอกไว้นะครับ เห็นเขาบอกกันไว้ อ่า ซึ่งตัวผมเองนั้นก็ยังไม่เคยจับนะครับ ตัว ตัวเกมแนวซีรีส์ของตระกูล Souls ทั้งหลายของค่าย From Software เขานะ เออ อยู่ในวงการเกมมาได้ไงเนี่ย <laughs> ยังไม่ ไม่ ไม่เคยจับ <laughs> เออ ใช่ไหมครับ อ๋อ ตรงนี้มี มีจุดที่เราตายนะครับ อ่า จุดที่เราตายเมื่อกี้ อ๋อ มันมีเหมือนกับ อ่า คล้ายๆเป็นของที่เรา เหมือนกับ เสียชีวิตตรงนั้นนะ เหมือนกับจะได้กลับคืนมาด้วย นะครับ ได้กลับคืนมาด้วย โอ้ โห monster ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย อ่า มี heal มีเพิ่มพลัง อ่า อาร์ หนึ่ง นะครับ อาร์ หนึ่ง อ๋อ โจมตีด้านหลังเหรอ อ๋อ โอเค เป็นคล้ายๆ stealth นะครับ แบบเลาะย่อง ย่องเงียบนะครับ ย่องเงียบ แล้วก็โจมตีทีเดียวนะครับ ไม่ต้องกดให้เมื่อยนิ้ว ถ้าเข้าโจมตีทางด้านหลัง มีเลเวลไหม ยังไม่เห็นนะ ยังไม่มีเห็นมีเลเวลบอก อ๋อ เดี๋ยวดูในเมนูหน่อย อืม อ๋อ ก็มีค่าพารามิเตอร์นะครับ อืม ต่างๆ โอเค ก็แสดงว่าเดี๋ยวจะมีการอัปเกรดแน่นอนนะครับ ต้องมีในเรื่องของตัวระบบการอัปเกรด skill ทักษะนะครับ เพิ่มค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องย่องเข้าไป อ่า อืม เดี๋ยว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 เราเรายังมือใหม่มือใหม่ เพื่อนๆอาจจะดูบอกว่าเอ้ยทำไมเล่นกากจัง <laughs> ก็บอกเลยตรงนะว่าไม่ค่อย แทบจะไม่เคยเล่นเลยนะเกมแนวตระกูลโซ ก็ต้องมา เรียนรู้กันใหม่เลยแหละเนี่ย เออเพราะมันมีจังหวะ อ่า อืมตายแล้วโดนครั้งเดียวนี่ตายเลยนะเนี่ย อืม โอ้ โอ้โห อ๋อ โอเคโอเค โอ้ จบ โอ้โห ต้องตายกี่รอบเนี่ย อ๋อ มีสามเหลี่ยมนะครับ จะใช้เกจตัวสีฟ้านะครับ อ่า ที่สามหลอดข้าง ข้างล่างนั้น โอเค โอเค ตอนนี้เริ่มรู้พวกพารามงพารามิเตอร์ต่างๆแล้ว เกมแนวมุมมองบุคคลที่สามเนี่ย หลายๆคนอาจจะชอบนะครับ เพราะว่ามันเล่นแล้วมันไม่ค่อยมึนหัว นะครับ มันจะไม่ค่อยมึนหัวมากสักเท่าไหร่ จะไม่เหมือนเกมแนวมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ที่บางคนเนี่ยเล่นไปอาจจะได้ไม่นานมาก อาจจะมึนหัวได้เลย อันนี้ผมก็เล่นมาได้เกือบสัก ยี่สิบ นาทีได้แล้วนะเนี่ย หืม Activate อ่ะ Stargate อ่า Recovery เอช พี Stamina อ่า โอเค คล้ายๆเป็นจุดเหมือนกับจุดฟื้นฟูพลังนะครับ จุดฟื้นฟูพลัง อ่า คล้ายๆเป็น checkpoint ประมาณนั่นแหละนะครับ เป็น checkpoint
This is called a stargazer. As we gather the star.
อ๋อ มี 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 มีตัวระบบ level level up นะฮะ อ๋อ มีให้อัปเกรดพวก stamina ค่าต่างๆ เทคนิค อ่ะ เอาพลังก่อน อ่ะ อ่ะ อ๋อ อา เออร์โก้นะครับ น่าจะอ่านว่า เออ เออร์โก้ ไอตัว point ที่เราได้จากการ ฆ่าพวกเหล่าปีศาจทั้งหลายเนี่ย อืม เราจะได้ point มาเพื่อที่จะมาทำการอัปเกรด โอ้ มีสุนัข มีสุนัขด้วย อืม โอเคนะ พอมาออกนอกปราสาท ตัวภาพกราฟิกก็ ดูยกระดับเพิ่มขึ้น ดีทง detail พวกฝนตกอะไรต่างๆ sound นะครับ อ่า สิ่งปลูกสร้าง เออ มันก็ดู ไม่จำเจเหมือนกับอยู่ใน indoor นะครับ อยู่ในคฤหาสน์ โอเค ความหลากหลายของการ โจมตีนะ อ่า มีความยืดหยุ่นนะฮะ อ่า เห็นไหม เพราะว่าบางทีอ่ะ บางเกมเนี่ย กดฟันไปเนี่ย ถ้ารัวๆไปเนี่ย มันไม่สามารถพลิกได้ แต่เนี่ยพลิกได้ จะมาหน้า จะมาหลัง ซ้ายขวา นะครับ อ่า โยกได้ โยกได้ โอเค โอเค โอ้โห ตาย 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 โอ้โห แหม มีหันหน้ามาเยาะเย้ยด้วย อืม นี่แหละนะ ความโหดของเกมแนวโซ มันเป็นแบบนี้นี่เอง เพิ่ง เพิ่งได้สัมผัส อ่า อ่า เรารู้แล้วเมื่อกี้มากันสามตัว เน่ ไม่พลาดละ ไม่พลาด อ่า ยูท อ่า เมื่อกี้เรากดแล้ว อ่า สามเหลี่ยม อ่า โอเค อ่ะ บอสอีกแล้วเหรอ อ่า ล็อกเป้าก่อน อ่า สามเหลี่ยมเลย อ่า โอ้ โอ้ อ่า โอเค ใครอะ
Hello there. Welcome to Krat.
อ๋อพ่อค้า
I didn't think there were. You didn't hear? You ought to buy something.
แสดงว่ามีการ
Out here alone?
อ่า โอเค มีตัวระบบซื้อขายนะ ซื้อขายตัว ของด้วย อ่า มีไอเทม อาวุธ อ่า โอเค โอเค โดยใช้ไอตัวหน่วย เออร์โก้นั่นแหละ โอ เออร์โก้นะ อ๋อ โอเค อ่า มีระดับ มีตัวระบบ สองมือนะครับ ดาบ ด้านซ้าย ด้านขวา อ่า มีแทงเร็วขึ้น แหม ยังกับ Devil May Cry นะ <laughs> ไม่รู้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Devil May Cry หรือเปล่า เดนเต้ อ่ะ อันนี้คงเป็นบอส บอสตัวจริงแล้วเนี่ย อืม อะไรเนี่ย ตัวตลกเหรอ อ่ะ ลุย อ๋อโอเค ไม่น่ายากแล้วมั้ง เอ้ย โอ้ย โดนตบเขาแล้ว ดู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 ชั้นเชิงก่อน ดูชั้นเชิงก่อน เฮ้ย โอ้โห โดนเข้าไปทีเดียวเกือบหมดหลอด เอ้า ตาย อ่า เอ้า โอ้ จบไหม เดโม เล่นเอาเหนื่อยเลยนะเนี่ย ชั่วโมงกว่าๆโอ้โห Lies of P อ๋อ ยังไม่จบเหรอ โอ้โห ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ นี่ผมเล่นมาตั้งแต่เริ่มต้นตายแล้วตายอีกนะครับ จนมาถึงเปิดตัวชื่อเกมนะครับ
I'm so happy to see you.
ผมก็คาดว่าถ้าคนที่เล่นมือใหม่เลยเนี่ย ชั่วโมงขึ้นแน่นอนนะครับ กว่าจะ มาถึงจุดนี้
I am Sophia.
นะครับ
You must have. He was last. Please find eat Croc.
แล้วก็ยัง ไม่จบด้วยนะเนี่ย
Be careful. Look at Jenny.
ยังไปต่อได้อีก
That's I know.
อือหือ อืม เปลี่ยนไหม โอ้โห เปลี่ยนด้วย โอเค มีซ่อมอาวุธด้วยเหรอ อืม อ่า อย่างคล้ายๆกับอะไรอะ เครื่องยิงสามมิติไหม Attack on Titan โอเคครับ กับตัวเกม Lies of P นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ ใครที่ชอบเกมแนวแนวแบบโซลนะครับ แบบยากๆ ชอบความท้าทายเนี่ย ตัวเกมนี้ก็ไม่น่าจะทำให้ผิดหวังนะครับ กับตัวเกม Lies of P นะครับ ที่จะออกมาให้เล่นกันวันที่ สิบเก้า เดือน เก้า นะครับ ของของปีนี้นะครับ ก็อีกประมาณ สาม เดือนนะครับ ผมเองก็ดื่มด่ำกับตัวเกมนี้ตัวในฉบับ demo เนี่ยไปเกือบๆจะ อ่าสองชั่วโมงนะครับ เกือบเกือบจะ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่า ทำออกมาได้ดีเลยแหละนะครับ แม้จะมีอ่าบางจุดเล็กๆน้อยๆที่ดูแล้วยังดูแบบ อ่ายากลำบากในการบังคับ control อยู่บ้างนะครับ ก็อย่างเช่นพวกการกดใช้ไอทง item ต่างๆเนี่ยดูแล้วอาอาจจะต้องใช้ความคุ้นเคยอีกสักระยะในการกดเรียกใช้ยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวผม หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการโจมตีศัตรูเนี่ยบางครั้งก็ล็อกเป้าหมายไปแล้วก็มีวืดๆบ้างนะครับอืมประมาณนั้น นะครับ ก็ถ้าใคร อยากจะลองเล่นกันดูก่อนก็ลองโหลดตัว demo ตัวเกมนี้มาลองเล่นกันดูได้นะครับ ทั้งตัวเครื่อง พี เอส สี่ ผมว่าน่าจะมีให้ลองโหลดด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมเล่นกับตัวเครื่อง พี เอส ห้า นะครับอ่าหรือว่าใครที่อยู่ฝั่ง Xbox Series นะครับ ก็ลองเล่นดูได้ทั้งตัว Series S Series X นะครับ แล้วก็แว่วๆมาว่าไม่ว่าเกมนี้จะอยู่ในตัว Game Pass ด้วยหรือเปล่านะครับ ให้เล่นกันแบบฟรีๆนะครับ กับเหล่าสมาชิกของ Xbox Game Pass ถ้าเกิดว่าโดน list อยู่ในรายชื่อนั้นจริงจังแล้ว ผมเองก็คงจะไม่พลาดในการต่ออายุสมัครสมาชิก เพื่อที่จะเล่นตัวเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมในการรีวิวนะครับ กับตัวเกม Lies of P ตัวนี้นะครับ ที่ทางช่อง aconztv มานำเสนอในวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ